บ่ แล้วแล้วแม่นบ่
สะอ่อนคักมีแต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง
คุณ
ผักหวาน
โอ้แฮกเปิดสิน
เออมาแน่โคแฮกแน่ของหนูมันเป็นบักขาม
งามคัก
โอ้
จะเอามาดีคันเอาแฮกได้หลาย
ยอดอ่อนทั้งนั้นเลย อันนี้แห้งยอดใหญ่นี่ผักหวาน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC กอบสายลุยสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้สาวเปลวพามาเข้าป่าหาผักหวานค่ะพี่น้อง
เก็บหมากมันนี่ล่ะ
มากับหมู่พี่หมู่น้องหลายๆคนอยู่ค่ะ
หมากมันจะหัน
กับสายลุยบ่ได้มามื้อนี้มากับพี่วรรณภาพาลุยค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะเบิ่งตาโหลดสิได้พ่อตาบ่ไปลุ้นน้ำกันค่ะมื้อนี้เก็บผักหวานครั้งแรกในชีวิต
จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กอบสายลุยในเด้อจ้าเด้อ
อยากได้ผักหวานสั่ง
พอแล้วต้นหนึงค่ะมื้อนี้มากับแม่เด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมีแต่ยอดงามๆเนาะแม่เนาะ
ก็เห็น
ยอดผักหวานพี่น้องค่อยลิเอาเนาะต้นนี้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องมึงเนี่ยโอ้โหพุ่นแตกตึมๆอยู่ทางพุ่นพี่วรรณภาไปอีกทางหนึงพี่น้องบ่าวกอบบ่เคยมาหาค่ะพี่น้องสาวเปียวลุยกับแม่กับหมู่เพิ่นหลายคนอยู่ค่ะยังก่อนแม่พอง
ไปเอาต้นไม้อีกวันให้มันโป่งอีกก่อน
ไปเฮาไปเอาต้นพูนแม่อู้พี่น้องต้นนี้แตกยอดเต็มเลยค่ะมึงเนี่ย
มาเด้อค่ะมาญาติกันเลยจ้า
แม่หลีมาพอสุดยอดอีหลี
มาญาติกันเด้อ
นี่แต่ยอดงามๆเนาะแม่เนาะ
อ้วน
ยอดอ้วนอวบมึงเนี่ยพี่น้องเนี่ย
อวบมันอวบ
แต่สะอ่อนคัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กำลังออกเนาะแม่เนาะอุ้ยยอดงามคักพี่เด้อพี่น้องทางพี่เด้อ
อ้าว
<laughs> ยายสามาเบิ่งแม่ลี่เอาบักงามโปงโปงยอดอวบๆทั้งนั้นเลย <laughs> มองแม่ได้ล่ะ
ก็เอิ้นบ่มีคนจากน้ำก้นเนาะบอกว่ามีเด้อพี่เด้อ
อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ยอดแตก อัวสัวอยู่พุ่น สาวเปลวสิขึ้นเอาจังไหนล่ะบัดนี้พี่น้อง คนถือกล่องจังบ่มา เนี่ยแต่สะอ่อนเนาะค่ะ อุ้ย เกียงใส่ไข่ ดอกผักหวานพี่น้องกำลังสิเป็น แม่ ตุปิติปิอยู่ ของแสบเด้อค่ะนี่ก็ได้ ยอดผักหวาน โอ้ยแต่สะอ่อน เดี๋ยวสาวเปียวขอตัวเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ใหญ่เพื่อนเก็บเอาอยู่ คือห่อดีแท้พี่
เดี๋ยวเขาเห็นหน้า ไม่ได้ดอก เดี๋ยวเขาจับ
เสื้อสีชมพูเมื่อยบ่
หอบแหก
สวัสดีฝากช่องแม่ ช่องหยัง
ช่องเลี้ยวมีดกรีดยางมาริสาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บผักหวานมื้อนี้ ซากมาเก็บน้ำเพิ่น บ่เคยเก็บจักเที่ย
บ่ทันได้พ้อต้นผักหวานจักต้นอยู่พี่น้อง ไปเต็ดแจมน้ำเพิ่น
มาเด้อ มาเด้อ มาเอิ้งยอดผักหวานนี่มีแต่ยอดอ่อนๆนี่พี่น้อง
อุ้ย พุ่นน่ะ แตกยอดเต็มอยู่ พุ่น
อย่าลืมมีดกรีดยางมาริสากับกอบสายลุยเด้อจ้าเด้อ
ใหญ่ดอกเพิ่นกำลังออกเนาะใหญ่เนาะ
ดอกหลายค่ะ
ดอกหลายค่ะ มึงเนี่ยพี่น้องกำลังแตกยอดงามงาม ทั้งหัวใหญ่เพิ่นนี่เห็นมัน นี่อย่าตัก นี่แม่เจ้าพุ่งมันแม่ นี่
ก็ว่าไม่เห็นแหม
อุ้ย นี่พี่น้อง
เก็บเลย เก็บเลย
ต้นเดียวเต็มถุง
มันซับไปใส่เบิ่งดอกเพิ่นบัดนี้ พุ่นพี่น้องดอกกระได นี่ของแซ่บเลยล่ะนี่ พอสาวเปิดสั่งเอาแต่ดอก ดอกผักหวาน ยอด
นี่เดี๋ยวก็เก็บเอาเถอะแม่ดอก
เก็บเอาเถอะแม่นี่
โอ้ย
โพดโพด
เดี๋ยวทางให้พี่น้อง
ต้นเดียวก็
เบิ่งก่อน
จ้ะ เขาปั๊มลงบ่
มันสิหัก
เป็นจังไหนแม่ อันนี้อีหยังนี่ อู้ แม่มีแต่ดอกตัวนี้เนาะ ดอกผักหวาน พี่น้อง มีแต่ดอก บ่ทันได้เป็นหมากอยู่ โอ้ย ย้อนแสงพี่น้องเขาบ่เห็นว่ะ เนี่ย เดี๋ยว สาวเปียวให้เบิ่ง เป็นพี่น้อง ยอดเพิ่น
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
แต่สะอ่อนครับพวกนี้ เอาเก็บ เก็บ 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 เดี๋ยวสาวเปียวเก็บซอยแม่ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ มีแต่ยอดอัวสัวเลยพี่น้อง เนี่ย ต้นนี้เก็บสามคนก็จักสิหมดบ่หมด มึงเนี่ยพี่น้อง
มาค่ะ มา
แต่สะอ่อนคักเนาะ โอ้ย สาวเปียวสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งกะจักสิจังบ่มีไผถือกล้องให้พี่น้อง บ่าวกอบก็บ่มา แม่ พี่น้อง มึง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ พุ่นน่ะ โอ้โห ยอดพอดีเลยเด้พี่น้อง มาค่ะ มา มาเก็บผักหวานนำสาวเปลว บ่าวก๊อฟบ่เคยเก็บ บ่มาเลยพี่น้อง บ่สู้ค่ะ หาไข่มดแดงถ่าแล้วทางหนึ่ง เห็นแต่ยอดค่ะพี่น้อง
ป้าเติง
เทิงพุ้น
พะโล้แล้วต้นนี้
เบิ่งแม่หลีกำลังสิขึ้นพี่น้อง <laughs> ถ้าสูงก็ต้องขึ้นเนาะแม่เนาะ สับบ่ได้ พุ้นน่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆเด้อค่ะ แต่สะออน มึงแน่ โอ้ย พุ้นน่ะ ยอดใหญ่ นี่เด้แม่ลี่แหม
มาเบิ่งด้วยนี่ มาแม่ มาเร็ว เดี๋ยวจะพาไปเรื่อย
ๆ แม่ดมอยู่ไสบุ
ว่าแม่ดมอยู่นี่หันเสียง
น่าจะอยู่ลุ่มๆ
ไปกับป้าพ้องเหรอวะ เอาลูก
ใส่ถุงแม่ น่ะ หวาน
แม่ก็ย่านกิ่งมันหัก บางครั้งก็เสียดายมัน
รีเอา รีเอาเลยค่ะพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ แม่นค่ะ
เบิ่งนึงน้ำไปอัน
เปลวเก็บบ่มีไผถ่าย ไปต้องถ่าย
ให้ตักกับตาไปเก็บว่ามันได้เป็นหม้อพุ่นแล้ววะต้นนั้น
มานำกันหลายคนค่ะพี่น้องพุ้น <laughs> อันนี้ย่างนำทาง
ย่างนำทางบ่เจ็บดอก ย่างนำทางไป
แต่สะออนค่ะพี่น้อง
ป๊าด
เขาเจ้าก็ไปทางพุ้นล่ะ
ป๊าด ยอดนี่น้อยเต็มอยู่เนาะ อย่าว่าเนาะ ดีเอาเลยเด้อพี่น้อง
นี่เอาตัว เฮ็ดจั่งใดซั่น
ไอ้ก๊อฟไปหาไข่มดแดงทาล่ะ
ไม่
อยู่เฮียนพุ้น บ่มาอั่น เออ มดแดงกัด
เนี่ย มันเข้าเสียบ่เปียว มันก็บ่คือหาเห็ดเนาะ แหยนอัน แหยนใส่อัน อีตาเวนเนาะ เหลี่ยมตาเนาะ
เอา เวลานี่ก็ อันนี้ละเนาะ อีตาเวนก็แยงตาละเนาะ
กองมา
น้อยๆเอาไว้
พี่ตำๆ พี่งาม
ยอดบักใหญ่นี่
เอาเลย เอาเบิดเลย พี่สานั่น
แซ่บเลยเด้
หอบแล้ว
ไป เอา
ไป
เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง สู้ตายไป
สู้ตาย บุญแล้ว
โอ้ย ทีมงานเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง แตกสวดๆ มาริสาสู้ๆ
ยกนิ้ว
ทีมงานสู้ตายค่ะพี่น้องนี่ ได้บ่ไหวบ่ได้บ่ได้ว่ากันค่ะพี่น้องเอาม่วนค่ะ มาเบิ่งผลงานกันค่ะ อันนี้ของสาวเปลวกับแม่ อันนี้ของหมู่แม่ป้าหลายๆคนค่ะ มีแต่ยอดงามๆเนาะ ของยายรุ่นแห่งหลายสองถุง ได้หลายกว่าหมู่
โอ้ คืออ่อนได้ไหมป้า
แยก อ่อนกับรุ่นแซ่บๆ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟสายลุยเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปแรกของปี66ค่ะ
คลิปแรกแฮกหมานเนาะ
ค่ะ คลิปแรกแฮกหมาน
ฝากแต่ผู้เดียวเราซื้อมาฝากกัน
<laughs> ช่องหยังแน่นี่ ช่องหยังแน่
ช่องหยังแน่นี่
มีดกรีดยางมาริสา
นั่นบ่ ฝากแม่ ฝากไหม
ฝากแม่ ฝากแม่ ฝากได้ ฝาก ฝาก
แล้วฝากมีดกรีดยางมาริสาด้วยนะจ้า ทั้งมีดทั้งตะขอ
ชื่อนี้เหรอ ชื่อนี้เหรอ
ค่ะ ผู้ใดต้องการมีดกรีดยาง รับมีด
เท่านี้บ่
เอา
จังใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้สาวเปลวลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
หันมาหลายๆ เลย
สวัสดีค่ะ
ลงไปลุ่มนี่ไปเลยยัง
ไปเลยยังมาไปเลย เออ ไป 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 เฮาไปจอดไปเลย ไป
ไปเรื่อยๆ